สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดครับ เจ้าของร้านเบิร์ดออโต้เซอร์วิสนะครับ ตั้งอยู่ หมู่บ้านบางพลีนิเวศครับ ซอยบางพลีนิเวศสองทับหนึ่งตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับร้านเราก็เปิดมาทั้งหมดก็ร่วมๆ แปด ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ร้านของเรารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์เครื่องยนต์ต่างๆ ของรถยนต์นิสสันทุกรุ่นครับร้านของเราเลือกใช้น้ำมันเครื่อง Idemitsu ที่ทางเราเลือกใช้มีทั้งสังเคราะห์แท้และกึ่งสังเคราะห์ซึ่งช่วยปกป้องเครื่องยนต์และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดี ตอนนี้ Idemitsu ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น ไอ เอฟ จี สามห้าเจ็ด เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน และมีเทคโนโลยีนาโนเทเลอร์ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ ยืดอายุการใช้งาน ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ และเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ให้ดียิ่งขึ้น และ ไอ เอฟ ดี เจ็ด เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาร้านซ่อมรถยนต์นิสสัน ลองแวะมาที่ร้านเรานะครับ ให้บริการครบวงจร เช็คระยะตามมาตรฐานศูนย์บริการซ่อมเบรกคลัตช์ช่วงล่าง เครื่องยนต์ต่างๆของรถยนต์นิสสัน ร้านของเราเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ร้านหยุดทุกวันพุธนะครับ ตั้งอยู่หมู่บ้านบางพลีนิเวศครับ ซอยบางพลีนิเวศ สองทับหนึ่งครับ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ และ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทร หรือ search ใน Facebook หรือ Google พิมพ์ภาษาไทยว่าเบิร์ดนิสสันเซอร์วิสครับ ร้านเราบริการด้วยใจใส่ใจรถทุกคันมั่นใจได้เลยครับ อย่าลืมมาใช้บริการที่เบิร์ดนิสสันเซอร์วิสขอบคุณครับ